เอาถามก่อนหน่อยหนึงเนาะ
จบมาพอนะตู้เนาะ
เอา
ผ่อนมาเรื่อยๆ
สิเอาสิเอาเงินจำนวนนี้ไปเฮ็ดหยังนี่
เออของลูกสาวลูกสาวแล้ว
ของลูกสาว
โอ้ยเนาะ
ก็รับเงินเข้ามารับเงินดอกเข้ามาที่มาจ่ายและพัดให้ผู้นี้นะสิ้นเดือน
โอ้
อันนี้เพิ่นพัดโดย
คันถ้าว่า
เดี๋ยว อ่ารับเบิ่งก่อนนะเนาะอ่าเอาซั่น
อ่ะเฒ่า โอ้บาทนี้
ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเลยเด้อบาดนี้เนาะ
โดยขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆผู้ผู้
เองกับบ่จักแนวเว้าแล้วของ
เนาะ
เพิ่นซอยเรือผู้ใหญ่ใจดี
ลูกสาว
ไม่ขายก็ดี
ซอยกัน
อ่าคืออยู่นี่นะสองหมื่นห้าเนาะ
เนาะเฒ่า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้านี่ซาวคูณสี่สิบ บัดนี้สมมุติว่าสองหมื่นนี่ อ่าซาวคูณสามสิบสิได้บ่
จักแล้วต้องถามถามตู่แล้วเนาะ
ถามเราหน่อยเด้อ อ่าอันนี้อันนี้คือถามเกินๆเบิ่ง
คันเฮานั่น จักของมันปันอยู่จักเลย
เอาก็คือว่าแหนะจะว่าซื้อได้ก็
สิเป็นของเฮาอีกวะเฮาก็สิซื้อนี่นะนี่
เออจังว่านี่แล้วเนาะจังแค่ใหญ่ถามเบิ่ง
อันที่ว่าเป็นของเท่านาแล้วผู้นี้สิให้ก็ของอยากให้ผู้นี้
เนาะ อ่า
ฉันอยากให้ได้เห็นเฮาบ่มี
ของผู้นี้ ยังแต่น้อย
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะก็ยังอยู่อ่าเฮือนน้องนาเพิ่นคือเก่าเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยก็มาต่ออีกคลิปที่สองก็ อ่าสิมาอ่าดึงอ่าเบิ่ง
สิดึงอยู่บ่
อ่าที่เบิ่งทาง แล้วก็มาจ่ายเงินเออก็มีแต่แล้วแต่ชุมเจ้าและจะว่ามันแม่น
ก็แม่นนี่เด้ชาวคูณสี่สิบสองหมื่นห้าเนาะ
อ่าสี่สิบ อื ม
เออคือได้
เอาแล้วเนาะ
ตัว
ห้าหมื่นนะ
โดยสบายดีเด้
สบายดี
อ โดยอันนี้บ่ผู้เจ้าเพิ่นนั่น
นี่
แม่
โอ
เจ้าของ
โอ้้ยเนาะ
ยเนาะเอาเอาเอาจัน
แป๊บหนึงก่อนบอต้ากำลังสิตึกไป
มา อ่าเอาปะไว้ก่อนตัวนี้เนาะเอาขออนุญาตเด้อ
เย็นๆเนาะ
พอจบน้ำตู้แล้วนี่ได้เลยก็
อ่า เพราะว่า
จ่ายเลยขาดละบาดนี้
จ่ายให้เห็นน้ำกันโลดเนาะพี่น้องเนาะ
เข้าโฮมก่อนหน่อยหนึง
เอาโฮมก่อนเออมามา
ได้ได้ได้แล้วได้แล้วบอต้าไงจะลุกขึ้นมาหัว
ห่วย
เห็นน้ำกันนี่แล้ว
ตำไม้ผัดที่ให้
หมุนเข้ามาไกลๆแล้วได้
ว่า บ่ได้ตัวได้ยังดอกเฮาก็เดือดร้อนอีหลีก็บ่พอบ่มีอีหลี
อื ม
อาทุ กะถามแล้วเบิ่งดู
บัดนี้วิทย์แล้ว
อ่าฮอดอยู่บ่ซาวคูณสี่สิบนี่
แต่ยังบ่ได้ทันได้ดึงคักหักสิดึงให้
บ่ฮอดก็ให้ฮอดของพวกอันนั้น
ดึงให้
โอ้โดยโดย
เด้สิมาให้
อ๋อฮอดฮอดบ่ฮอดกับใคร
โดย
เออฮอดบ่ฮอดก็ของเออ
อยู่ดอกจักกันน้ำกล้องเบิดได้เด้
โดย
ลักก็พร้อมเบิดเลยถ้าบ่ฮอดก็
รักละฮอด
เอาใบตะดินลงมาแล้วก็เข้าออกไปอีก
ถ้าบ่ฮอดก็ดึงออก
เพราะว่าจักกันเบิดได้เด้เนาะทั้งเพิ่นก็ว่า
โดย
สี่สิบคูณสาม
เจ้าของ ชาวคูณสี่
เออสามคูณสี่สิบเออมันก็ทอเก่าแล้วเนาะ
โดย โดย
<laughs> อ่าเอาเนาะโดยสบายดี
มีประท้วงเนาะ
อ่า
เด้เจ้าของดินเพิ่นแล้วเพิ่นก็ให้อยู่มาบัดนี้ไว้แล้ว
แน่แน่เพิ่นมาแล้ว
โดย
แล้วแล้วพอแล้วบาดนี้บ่ได้ตัวแล้วก็ตั้งเดือดร้อนอย่างนี้นี่แล้วบาดนี้ก็เป็นของเจ้าของแล้วบาดนี้
อ่า อ่า คือว่าเอาเอาถามก่อนหน่อยหนึงเนาะ
ถือว่าจบมาพอนะตู้เนาะ
เอา
โดย
ผ่อนมาเรื่อยๆ
สิเอาสิเอาเงินจำนวนนี้ไปเฮ็ดหยังนี่
เออของลูกสาวลูกสาวแล้ว
ลูกสาว
โอ้ยเนาะ
ก็รับเงินเข้ามารับเงินดอกเข้ามาที่มาจ่ายและพัดให้ผู้นี้น่ะสิ้นเดือน
โอ้
อันนี้เพิ่นพัดมาตลอดเนาะตุเนาะสั้นก็บ่แท้
คันถ้าว่าบ่ได้เลยสิยับดินเขาให้สิขายให้ผู้ไหม
อื
เลยขายให้ต่อเจ้านี้บ่ได้
ม
ของเขาก็เดือดร้อนคือกันมันก็
ว่าตัวสิขายอีหลี
เพราะ
ยืมเงินธนาคาร
แล้วจ่ายดอกมาให้สามสี่เดือนเลยเด้
เพราะว่า
กระจายดอกมา
เพราะว่านี่แหละ เอฟ ซี เพิ่นมาตะกี้คือบ่ได้ว่าว่าเดือดร้อนเดือดหยังหั้นนะ
กะกะเว้ามาตลอดเนาะเฒ่าเนาะ
นะ
อ้าวก็เพิ่นก็เว้าว่าสิได้หั่นแหละก็ว่าหาได้
กะหักหาบ่ทัน กะว่า
เว้าบัดบ่ได้เว้าในคลิปหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะบัด
หั่นแหละ เลย เว้าซื่อๆ
อ่ามันบัด
กะ ผ่อนมาเทื่อละพันสองพันเลย
บ่มีไผฮู้จักบัดนี้บัดพอ จุมบ่ต้าเข้ามาปักบัดนี้บัดบังเอิญเว้าในคลิปบัดมันก็อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเว้ากะทันหัน
เว้ากะทันหันน่ะนะก็แม่นเนาะเฒ่าแต่กี้ก็ว่าสิได้ให้เพิ่นเนาะวันนี้มันบ่ได้วัน
อื
สิ
นี้ก็สิ
ม
หาได้หั่นแหละ
มาแทกเอา
อืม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 
นั่นแหละบ่ได้แล้วก็ลูกก็บ่อยากถามนะคันเว้าบ่นี้ก็บ่แม่นบ่อนอื่นบ่อนไกลให้ก็ให้ถึกบ่แห้งแล้ว
อื ม
ถือผู้แห้งให้คนอื่นน่ะ
มันว่า
อืม
แล้วบ่อยากถามเด้อมันว่า
บ่ได้
อ
โดย
อันืนะ
ผู้อื่นผัด
ม
คันว่าเจ้าบ่ได้ให้แล้วก็กล้าบ่ได้แล้วก็ยับเขาดิน
เราก็ขายแพง
อืมอืมอ่ะ
คันผู้อื่นมาขายแพงคันแล้วเราก็ได้อันนี้ผัดคือว่าเฮาก็คอย
อ่า
ของอันนั้นแหละ
ซอยเวียกซอยหยัง
อืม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 เนาะพี่น้องเนาะ
ชาวคูณเก้ากะ สองหมื่นสามตัวนั้น
เอาก็คือว่าหั่นแหละฉันอ่า
อันนี้ก็ตั้งอยากให้
ก็ถือว่าจบมาแล้วแล้วบาดนี้ก็ดีใจหั้นแหละ
ต่างคน อ่า
ว่างไปเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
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 อ่ารับรถบ่น่ะเนาะอ่าเอาฉัน
อ่ะเฒ่า
โอ้ย
โหบาดนี้
ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเด้อบาดนี้เนาะ
โดยขอมุกขอบใจเพิ่นหลายๆผู้ผู้
ตัวเองก็บ่จักแนวเว้าแล้วของ
โดย
เพิ่นซอยเหลือผู้ใหญ่
ลูกสาว
อ่า
ใจดีซอยกะให้เพิ่น
เพราะว่าเพิ่นก็ยืมแบบว่าขี้ดอกเนาะ
ร่ำเพิ่นรวย
อืมยืมดอก
แล้วก็ เผาอยากไปคืนเพิ่นบาดนี้นะ
ที่จริงการเจ้าของดินเพิ่นก็ถามมาตลอดแล้วคนอื่นเขาก็ได้เบิดแล้วหั้นนะก็เหลือแต่ข่อยผู้บ่มีปัญหานะ
ก็ได้
อื
พวกเขาว่าคันบ่ได้สิ้นเดือนแล้ว
ม
บ่ได้แล้วก็สิได้สิแท้
ก็ยับให้เขาก็สิเอาหั่นน่ะ
อืมอืม
โดย
บัดนี้ก็
แต่ใบตาดินลงมาแล้วก็แท้
อ่า
คันบ่ถึงคันบ่ฮอดซาวคูณสี่สิบก็ยับให้
คันบ่ฮอดเขาก็ยับของมันกะหูยังหลายอยู่เด้
เดี๋ยวยังอยู่นี่อยู่
อืมแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกถ้าว่าเว้ากันตกแตกเรียบร้อยแล้วเรื่องกวงเรื่องหอมเรื่องยาวน่ะเพราะว่าเพิ่นลงมาเฮ็ดใบตาดินก็มันก็มีอยู่นำใบซื้อขายเนาะว่ายาวเท่านั้นเท่านี้ซี้นะ
ตกแตกแล้ว เว้าได้แล้ว เฮ็ดแล้วก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล
ใบซื้อขายครับ
อืมๆก็บ่ดึงก็ได้ฉันเพราะว่า
ดอกละแพงก็บ่แม่นบ่อนอื่นบ่อนไกล
อ่า
นะ
เพราะว่านํใบซื้อขายหยังมันมีทุกอย่างเลยเด้
เออ
เด้อ
กับลูกหลานอยู่ดอกบัดนี้ลูก
มี
อัน
ของแม่ผัดเขาบ่ว่าน้ำลูกน้ำหลานนะเออกับพี่น้องอันนี้พี่น้อง
อันนี้ว่าแล้วก็เป็นพี่น้องกันแบบใดอ่ะลองลอง ลองเว้าให้ฟังดูหะ
แบบว่าแม่เฒ่าเขาหั่นนะแม่เฒ่าเขาแม่เฒ่าเฮาแม่เฒ่าอันเดียวลูกเอ้ยลูกน้องแม่เฒ่าก็แม่เฒ่า
ให้ถูกๆอืม
อ๋
นั่น
แม่ของแม่แม่ของแม่
อ
คือว่า
ใช่บ่
เออแม่เฒ่าทวดนั่น
แม่ของแม่ต่อๆไป
เฮาผัดบ่มีไผหั้นนะเพิ่นผัดมาอยู่พี่เพิ่นบ่มีเฮาผัดบ่มีอยู่มีกินหั้นนะ
เฮาผัดมาก่อนมาก่อนแล้วเพิ่นมาขออยู่
โดย
อืมๆๆ
นำกูเสร็จได้ได้ได้เห็นแต่ดินลูกสาวแล้วเขาซื้อเขาพนจ่ายเงินเบิดก็เลยว่าสู้ไปอยู่หั่นเด้อว่ะ
ตู้ก็ว่าจ่ายขี้ดอกมาก็หลายเดือนแล้วเฮาก็
เผื่อมี
อ๋อ
จะเป็นก็สิได้ขายให้ข้างนี้
พวกซอยเรือเขาเจ้ามาให้ตัวเองก็คือเห็นเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเขา
อืมๆๆ
พ่อแม่เขาก็ตายเบิดแล้ว
เลย
อืมแล้วก็เลย
ก็จังว่าเออมาอยู่นี่แล้วว่าหกชูกระทางเอา
แบ่งให้นี้ อ่าก็มันก็แจ้งอยู่
อืม
ตะกี้มันหกเนาะถ้าเนี่ยมันบ่ฮอดหรือว่ามันสิเลยเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
อ่า เนาะเพราะว่า กล้องหน่วยนี้มันก็อยากมืดๆในเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
บ่
รอที่สามารถอยู่
บ่าวต้าว่ามันก็สิฮอดอยู่ดอกสาคูณสี่สิบทั้งยาวมันมาแบบซี่เนาะ
เออแต่ฮอดฮอดบ่ฮอดก็เอาตามใบ
ฮอด
โดย
ที่ชื่อขายนั่นแหละมีใบชื่อขายกันเรียบร้อยแล้ววะ
ก็ตามใบนั่นแหละตามใบซื้อขายเออบ่ได้เป็นหยัง
เออบ่ยากดอกอะนะ
อ่า
ดอกอันนั้นน่ะจังว่าไปเอาลักเอาหยังมาพังโลดว่ะ
บ่ฮอดก็แทกพอดินเขาก็ยังอยู่ทางข่อย
อ่าจะมี
บัดฮอดมือเขาลงมายิงแล้วเขาลงมายิงหาจังสิบ่ได้เสียเงินค่าเขายาง
อืม เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดใบชื่อขายกันมันก็มีอ่าอย่างน้ำหันแล้วก็เพิ่นลงมาแทกเพิ่นก็แทกตาม
เออ
นั่นแหละนะอ่า
ตามเขาหั่นแหละใบตะดินกะของไผของมันผู้นี้จังฮ้อนแล้วใบตะดินมันสิลงมาแหละนะนะ
บาดนี้ก็ดีใจแล้วบาดนี้ สิลงมาแล้วบ่ท่ะ
วิทย์นี่วิทย์ชินเนาะ
เออ
เดี๋ยวก็สิได้บอกอีกดอกคันว่าจะดินลงมาคันมาก็สิ
บัดนี้ อ่า อ่าเนาะ
เอาอ้างดอก
มีแต่ว่าต้นหมักพริกหมักพายก็อย่าไปทำลายมันหลายบาดนี้เนาะโหด
อ่า
เด้เฮาก้นกกลำไยเขาว่าเฮาว่าสิ
แล้วบาดนี้
เนี่ยแต่ว่า
แทกให้เพิ่น <laughs> เสียดาย
ปวดโหลดอุกใจอยู่
กกมงกกมันแล้วก็จนน่ะลุ่มเบิดวะช้ำใดแล้วเราก็ได้
เนาะ บัดนี้ก็มีแต่ว่าตั้งใจเนาะทำมาหากินแล้วก็สู้ต่อนั่นแหละ
ดีใจแล้วบัดนี้เนาะท่านเนาะ โดย โดยดีใจแล้วบัดนี้
เฮ็ดจังไดซั่นเพิ่นก็
น้องเดี๋ยวไปจับก่อนแป๊บนึง
อ่าเพิ่นก็สดซอยอ่าให้ได้เด้อเด้เนาะอ่า
นอนรับแล้วบัดนี้ ขอบขอบใจเพิ่นหลาย
นอนรับแล้ว
ให้ได้
ๆเออ
เออเมื่อคืนนี้บ่
ให้ได้ที่ได้ทาง
ดีใจ
รับบ่
ใหม่
ตั้งแต่มื้อว่าเขาเจ้าว่าสิมาแทกดินคืนก็คิดอยู่แล้วสิเอาใจให้บัดอยากได้น้ำสางเนาะ
อ่าคิดอยู่ อืมจักสิหาใช้ให้อยู่ซั่น
เองละว่าอีซีไม่หักไม่แพงสู้หันดีว่ากระทำมึง
เราก็มีคิดดอก
อืม
กว่าว่าเงินสำ
อืม
ว่าสิขายเพิ่นผัดบาบ่ให้ขาย
นี้กูสิบ่ได้ให้พันกูสิเว้าก็เว้าบ่ได้ตัวเองว่าของกันอันนี้ก็ของลูกบ่ได้แม่นของแม่
อื ม แต่ว่าดินนี่บ่แม่นดินแม่เนาะ
โทรบอกมาแล้ว
บ่พุ่นโตผู้
แต่ว่าที่ว่าผู้ที่ว่าเพิ่นเดือดร้อนก็เพิ่นก็เผาไปคืนเงินเขาเจ้าสินะ
อืม อ้าวเขาอยากคืนเงิน้
โอ เพิ่นน่ะ
เขา ยืมมึงขี้ดอกคือกัน
อ่ายืมเงินขี้
สิ้นเดือนเลยมัน
ซื้อ
ดอก
ก็ไปถอกดอกบาทเขาจ่ายมาสามเดือนเลยได้แม่มันในเดือน
อื ม
มันก็ดีมันก็ดีอยู่มันจ่ายดอกมาให้เฮาก็สามเดือนแล้ว
ที่สี่เลยได้บาทนี่ เฮานี่บ่ได้อดน้ำเจ้าเลยได้บาทนี่ตัวเองมีแต่ให้พังก้อนเลยเขาหาก้อนว่า
อ๋
หาบ่ได้
สินะ
อ
กันสิเว้าหลายกูก็อีตนชาติเขาก็บ่มี
อ่าแม่เพิ่นน่ะกี่ตนอยู่
โยมันว่าเจ้าอีตนเขาเฮาเด้สามมันว่า
อ่า
เอา
ตัวเองก็บ่
บัด
แม่นนะ
จักแน่สิเว้าน้ำเขาถึงมวลแหละ
ก็อยู่มาก็หลายเดือนแล้วเนาะถ้าจะปีแล้วเนาะ
เออ
อืม
ก็มันก็ใช้ดอกมาตลอดก็จนเขาอยู่ดอก
เพิ่นน่ะใช้ดอกแทนแม่น้องปาวานนี่สามสามเดือนบ่จะ
สามเดือน
สามสี่เดือนเลย
สามเดือน
เดือนเดือน
เนาะตั้งแต่เกี่ยว
แหนะ
ที่สี่
ข้าวแล้วว่าเฒ่า
เพิ่นให้โอกาสเนาะ
เดือนนี่แหละเป็นเดือนที่สี่
เพิ่นให้เพิ่นให้โอกาสนะ
เออ
เนาะที่เพิ่นใช้
บัดนี้บัด
ใช้ดอกเองมานี่นะ
ช่วย ช่วยเพิ่นหลายบัดนี้หลังเจ้าของบัดสิฮักบัดนี้นะก็เลยแบบว่ามา ต้องเว้าซะก่อน
ก็เลยว่าก็เลยว่าแทกให้เขาซะมันก็เลยมันก็บ่ก็บ่ได้ตีมันดอกมันก็ใช้ดอกให้ตั้งหลายเดือนแล้ว
อืมอืมอืม
โดยโดย
ก็เลยว่าอยากให้เขาซะ
เนาะ อ่า
สิได้เบิดดอกว่าซั่น
คือว่าแน่เนาะให้เขามาเข้าใจนำกันบัดนี้
เอา แม่นแม่นแม่นเข้าเข้าใจนำกัน
โดย แล้วและบาทนี่บ่มีหยังแล้ว
คือว่า เป็นจังไดจังใดกะเจ้าผู้เป็นเมียเนาะกะคือเว้าแหละ ปรึกษากันเด้อบ่หับบ่อยากให้ขายได้ดินพุ่นน่ะ
คันบ่จำเป็นก็บ่ขาย
ก่อนสิขายก่อนสิเฮ็ดหยังกะให้บอกให้บอกให้ก่อนเด้อ อ่าบ่แม่นสิว่ามาปักอีก
อ๋อก็สิให้
คือสิบ่
บัดนี้ขายดินแล้ว
ตัวเองนั่น
คือ
บ่ได้เด้
เว้าในนี่แหละคำแบบ
สิบ่เดือดร้อนดอกบาดคือคัน
อืม
อันนั้นแหละอยากให้ขายตัวนั้นเลยสิ
มีเฮือนมีหยังนี่
อ่า
มาเอาตัวนี้ต่อหั่นนะ
อยากได้ตัวนี้มันเพิ่น
ให้เขาซื้อให้
งาม
เออว่าพื้นดินโตเป็นจังใด
เพิ่นอยากได้เลย
สิขายเท่าใดอันนั้นน่ะ
สองหมื่นก็สิขายอยู่ว่าเพิ่นว่ากระแทกตามสองหมื่นเนาะตัวเนาะได้ได้นี่อะต่อ
กระแทกตามมันนั่นแหละ
บ่ถามก่อนสองหมื่นนี่จักเม็ดคูณจัก
เฮานี่งาม
โอ้ตัวเองก็บ่
เม็ดเอ้า
อันนี้บัดนี้บัดนี้มันเออมันก็มันก็ว่ามันเคยบอกนะมันก็ว่าแทกได้ว่า
จักแล้ว เจ้าเขาแล้วเนาะ มาแล้วว่าว่าคันว่าบักนาสิมาเอาเลย
อ่า
คืออยากให้อยากให้ซื้ออยากให้
สิแยกให้บักนาซื้อๆ สิให้แต่บักนาเหลือหันเลยสิปลูกอ้อยเลยสิบ่ให้
อืม
กานี่
อืมอืม
คันว่าเพิ่นสิขายตัวนั้นแล้วมาซื้อให้อยู่พี่เลยสิมาหยะให้อยู่พี่อยากให้ให้ต่อกันอยากให้มันกว้าง
พอมันอยากเบิดแล้ว บัดนี้ก็ ให้มันกว้างให้
อื
หั่นนะ
นี่เพิ่นว่า
ม
เว้านะ
ก็ย่านอะไรคันเพิ่นสอนมาเพิ่นบ่ให้
คือ
เออสิให้
ขายก็ดีเนาะเฒ่า
อ่าคืออยู่นี่นะสองหมื่นห้าเนาะ
อยู่ว่ะ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้านี่ซาวคูณสี่สิบ
เออ
บัดนี้สมมุติว่าสองหมื่นนี่อ่าซาวคูณสามสิบสิได้บ่
จักแล้วต้องถามถามตู่แล้วเนาะ
ถามเราหน่อยเด้อ อ่าอันนี้อันนี้คือถามเพิ่นเกินฟัง
คันเฮานั่นจักของมันฟันอยู่จักเลย
คันว่า
เอ้าก็คือเว้าแหนะจะว่าซื้อได้ก็
สิเป็นของเฮาอีกวะเฮาก็สิซื้อนี่นะนี่
ก็จังว่านี่แล้วเนาะจังซั่นใหญ่ถามเบิ่ง
ลอง
อันที่ว่าเป็น
เนาะ
เบิ่งเนาะอ่า
ของเท่านาแล้วผู้นี้สิให้ก็ของอยากให้ผู้นี้ของ
อ่า
ฉันอยากให้ได้เห็นเฮาบ่ม
ผู้นี้ ยังแต่น้อยจนใหญ่
แต่
ี
นะนะ
ว่าผู้อื่นนี่คือสิสละสิทธิ์
บัดอยู่ต่อมาใหญ่ซำหนึ่งและรถ
ผู้อื่นน่ะก็สามหมื่นเพิ่นแล้วอันนี้เพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงเฮามาแต่สามนี่แหละ
อยากให้ตัวเองก็จักอยากให้ยังเป็นก็บ่จักบ้านนี้ตัวเองก็บ่มีคนก็อาศัยแต่เพิ่นนั่นแหละไม่ยังกันนะไม่ยังกันนะเอ
อาศัยแต่น้องนานี่เอา
อแล้วจักอยากให้ยังแหละวันนี้อยู่หันซ้ำธาตุโอ้ยนาเอ้ยว่ะก็จักซ้ำใดเลยเห็ดกูก็ให้เงินตัวเองก็บ่มีไผลูกชายผู้เดียวก็ไปนำโหลด
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็อาศัยแต่เพิ่น
ว่าอีหลีบ่ว่าสิให้อันอันอันสิบคูณคูณคูณสามสิบน่ะได้ได้คันเฮาว่าได้แล้วเอาได้
เก้าคูณสามสิบ
อ่าสาวคูณสามสิบสองหมื่น
เออ
เดี๋ยวสิถามมันต่อเลย
จำว่า
สิซื้อให้ดู
เอาอันนี้บัตรชาวคูณสี่สิบเด้
คูณสี่สิบ
บัตรห้าหมื่นบ่แม่นบัตร
มื้อนั้นที่ตู่เว้านะว่า
สองหมื่นห้า อันนี้บัตรสองหมื่นทวนนะนะสมมติว่าสองหมื่นทวน
สิบเมตรแล้วก็ สิบ เข้ามาในสี่สิบที่มันเว้าให้หั้นเนาะ
อ่าสมมติว่าสองหมื่นทวนนี่
สี่
อ่าชาวคูณสามสิบ
สิบ ทางหน้าสิบเมตรทางยาวสี่สิบ
นี่ไหนก็ได้แล้วถามเบิ่งเลยเนาะ
เด้อให้ถามเบิ่งเด้
ได้ก็ได้แล้ว
แต่
อสิให้คำ
กับ
ของผู้นั่น
ตอบดอก
กับบ่ได้ว่าว่าสิซื้ออะนะแต่
ก็ยังให้เออ
ซื้อให้โลดซื้อเจ้าหั่นแหละ
ว่าถามเบิ่ง
ถามเบิ่งเนาะ
อื
ว่าว่านาเอ้ยว่ากูอยากให้มึงว่ะ
ม
เผื่อเจ้ามีผู้มา
อ่า
เขามาซื้อให้
อยู่
อ่า
ก็ได้ นะ
แม่นแม่นถ่ายคลิปอยู่เรือน
โดยโดยเนาะ
ของดินตอน
อ่าไผละ
ได้ใช้เข้า
นี้แหละมันงามปลูกหยังมันก็
โทรมาบาดนี่
แล้วถ่ายคลิป
เป็นคันอยู่นะฮันแหละมันปลูกหยังบ่เป็น
อื ม
แม่โทรมาพี่น้อง
มีแต่มักลี
แม่โทรตาม
อืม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 
มันน่ะ
วัดโทร
แล้วจึงโทรมาใหม่ถ่ายคลิปก่อนอ่า
อ่า โดยเนาะก็คือว่าอ่อนแหล้วเนาะพี่น้องเนาะก็
ขอบใจบ่าวต้าพร้อมแล้วก็
เรื่อง มีเรื่องศีลก็ถือว่าวิทย์วางเนาะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วบ่ต้าก็ดีมุกดีใจน้ำคือกัน
เต้นท่าแล่นให้ จบแล้ว โดย นี่ก็ดีใจกันแล้ว
อ่าที่ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญกับพ่อเพิ่นที่
จ้า
โดย
ได้ชดช่วยกับคู่คนตอนที่ว่าตกทุกข์ได้ยากแล้วก็ลำบากจำแจบ่มีที่พึ่งอะนะ
นี่ก็บ่มีที่พึ่งคือกันแล้ว
อ่าก็ได้
เพิ่นก็หลายเดือนแล้ว
มาให้น้องนาเพิ่นเนาะ
นำแสงสว่างเขามาหาเนาะ
อืมนั่นแหละจังว่า
โดย บ่ให้
เอาเป็นจังได๋บัดนี้วิทย์นี่วิทย์ศีลแล้วเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
ปลูกมันปลูกหยัง
อ่าถามเบิ่งก่อนนะ
เอาเอาลองเว้า
ไปนำมื้อนี้แหละ
ปลูกอันนี้แหละ
เบิ่งดูเบิ่งก่อน
เขาก็
ปลูก
อ่าอึ๊บ
ให้ดินอันนี้เขาก็ให้ปลูก
เนาะ
เขาให้เจ้าให้ปลูก
เขาสิให้ไร่หนึ่งให้ปลูกเอาเป็นทึนเป็นฮอน
อื ม
เฮาบ่มีเด้
อืม
อ่า
ซะ
เพราะว่ายังบ่ทันมีเนาะ
เออบัดต่อหน้าไปแล้วเขาสิปลูกมัน
คันบ่าวต้าสิเอาก็สิปลูกใส่เลยหลายปีพุ่นแล้วบัดนี้
ปลูกอ้อย
อื
บ่าวต้าว่าบ่สิปลูกใส่หลายปีได้บัดนี้
ม โดยโดยจัก สิเอาบ่เอาแล้วเนาะก็ถามเบิ่งนี่แหละบางทีอ่าถือเลขอีกเด้ซะ
ก็บ่าวต้า
เนาะ
<laughs> บ่าวต้าถึกเลขก็เราเอาให้ถึกเลขเด้อมาในดินทางก็ถือก็ดีได้สาวเอ้ย
อ่า อันนี้จังว่า บัด อ่า บางทีบัดถามมึงแล้วบัด
ซื้อแล้วก็เฮาสิคั่วให้ดอกถ้า
อ่าบัดแรงบัดถือเลขปักบัดห้อยซื้อให้ก็สิให้
ได้
เฮาสิเป็นผู้ปลูกมันให้แล้วเจ้าก็ดินก็ของเจ้าเฮาก็เป็นผู้
ปลูกมันเนาะ
โอ
อ่า
ปลูกมัน้ใส่
สิปลูกสิปลูกมันซื่อๆเนาะ
เอาซั่น สาธุซั่น
สิปลูกมันซื่อๆเนาะสาธุให้บ่ต้าถึกเลขจ้ะ
อ่า อ่าขอให้โดนบันดาลในเด้อซั่นเด้อ
ของดินนะครับ
โดยสิสิให้อันสิอันให้ตู้เอาให้แล้วก็สิปลูกมันบัดนี้ปลูกและถ้าบ่าวต้ามีอันเฮ็ดแล้วจัง
เอ อเนาะจำชื่อก็สิอ่าบ่ยากดอก
มาเอา สิดูแลให้ดอกนะ
เอ
นี่ต่อกันพอดี
อ คะแนนอ่าถามเกินๆให้เด้อคะแนนจะชื่อเว้าได้ว่าสิชื่อจังหน่อยถามแล้วบ่ชื่อบ่แฮงแล้วเนาะ
สิถามเบิ่ง เออถามเบิ่ง
ง่ายเลยเนาะ
เออก็ถามเบิ่ง
บ่ให้ดอกลองถามเบิ่ง
อ่าแต่ว่าน้องนาน่ะเป็นหยังคือบ่ได้อยู่เนาะน้อยสิว่าคลิปนี้คือบ่มีน้องนา
ไปเฮ็ดเวียก ไป
เพิ่นรับจ้างแล้วมื้อนี้นะเพิ่น
ไปรับจ้าง
ไปใส่ปุ๋ย
รับจ้าง
อ่าบัดสิโจะบัดรถอ่าพอร์ตอ่าบ่แม่นรถแทรกเตอร์คูโบต้าเพิ่นมาติดทึนๆๆอยู่กำลังสิใช้พุย
โดย
อ่าก็เลยแล่นไปก่อนนั่นนี่แหละ
เนาะ
โดย
เพิ่นก็ดุมันขยันทำมาหากินก็มีแต่ว่าคือชุมเจ้านี่เป็นนับแบบว่าทำพี่ทำน้องนะเนาะทำลูกทำหลาน
สำลูกสำหลาน
อ่า
เนาะ
แต่ว่าถ้าว่าสิช่วยทุกอย่างทุกแนวบัดเพิ่นก็
บ่มี
พอเพิ่นบัดนี้อ่า
ก็ลูกเต้าเพิ่น
ช่วยอ่าคนอื่นหลายผัดเจ้าของไปสิรับเองบัดนี้เนาะเราก็ได้
เอาเพิ่นก็ช่วยผ่อนมาสามเดือนว่าซั่น
ผ่อน ขี้ดองให้อ่าสามเดือนสี่เดือน
เพราะเขาเจ้าก็ซื้อเอาคือกันน่ะนะ
อ่
เนาะ
เขาเจ้าก็บ่แม่นว่าเขาเจ้าดินเขาเจ้าก็ซื้อเขาเจ้าก็
า เออดินนี่เพิ่นก็ซื้อต่อกัน
เพิ่นก็ซื้อบ่แม่นเพิ่น
ซื้อต่อ
เอ
สิแนวอื่น
ซื้อน้ำน้องสาวตัวเองนี่แหละตัวเองแล้ว
า
ดินเราอยู่เราก็ซื้อเอา
บางเทื่อก็อยากให้ว่าเออคันมึงบ่ให้แหละก็กูสิไปเอาดินกูหันซะไป
อื
ผู้นี้ละบ่ปากลูกแล้วก็คือ
ม
โดยโดย
นั่นนั่นลูกอยู่ดอก
หากกะ
แต่ว่าลูกบ่ให้ก็แม่สิเอาให้
เออลูกบ่ให้แหละกูสิเอาให้ดินกูหาความไปเอาภาคนั้นก็บ่เป็นหยังตัวเองว่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
บัดเลยลูกข่อยว่าเจ้าน่ะคือเว้าใส่เฮามันบ่แม่นเว้าได้มันบ่มีก็สิให้มีกูก็บ่จักแน่สิว่าถึงมวลแล้วตัวเองว่ะ
อ๋ออ่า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 
โดยโดย
คือว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ดินก็เพิ่นก็ซื้อมาคือกันนั่นแหละซื้อผ่อนซื้อหยังเพิ่นก็ได้
คนเฮานี่ถ้าว่าบ่เดือดร้อนหยังกันนี่ก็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 สิบ่ทวงกันแบบว่าจี้ๆเขาดอกหั้นนะ
นั่นแหละคือว่า
อืม
จ้อๆบ่ต้าเว้าคำบ่ได้ฮู้ว่าสิ ฉันก็บ่ขุดสร้างไสคันคิดว่าสิบ่แท้
เอฟซี เพิ่นจนเว้าให้หลายแนวพุ่นแล้วคือบ่ไปอยู่บ่มันสะดวกสำบายพุ่นว่าซั่น
เลย มันไม่ได้อยู่บ่ได้เนาะท่านเนาะ
อ่า
แต่พลานหินแน่ยา
อันบัด
ก็บ่สะดวกสบายเลยอยู่นะหันนะ
อยากปลูกหยังก็บ่ได้บ่
อ่ามันบัดอยู่หันบัด
อยู่บ่เป็นตาอยู่
อ่า
คือน้องนาบัดเป็นห่วงลูกเมียแน่มันลุบแน่แล้วก็พลานหินแน่
มันเปลี่ยวกับทางออกทางเข้า
ได้มันว่าสินะก็
จำสิปลูกสิพังหยังก็ได้
โดย
ไปเบิ่งนาเอ้ยมึงคือบ่เว้าอันนั้นแหละก็มาเปลี่ยนนะอยู่พี่ซ้ายให้ตู้แยกให้
อืม
บ่อนปลูกบ่อนพังมันก็ได้เบิด
แต่ว่า
และแยกให้บ่ต้านี่แท้ๆแหละ
อยู่นะหันก็มีแต่มาคือ
อืม
เดี๋ยวเฮาสิปลูกดอกเด้อ
หินสิไปเฮ็ดแนวใด
แม่นแต่ว่า
ว่าสินะ
จะถามว่าคนเอาหมกหมู่โลด
โดยแต่ว่าอยู่หันอันนี้นะคือคือคือความคิดบ่ตาสิบสิขายเช้าสิขายบ่ให้ขาย สองหมื่น
เด้อ
ให้ขาย สี่หมื่น ซ้ำเก่าซ้ำเพิ่นซื้อให้
ได้คืนทุนว่าซั่นซะ
อ่าแล้วกลับมาซื้อบ่อนใหม่แต่ว่าคือสิขายแต่ว่าบ่แนะนำแต่ว่าบ่แนะนำให้ขายเพราะ
เด้อ
เอฟ ซี เพิ่นบ่พร้อม
เด้อ
แต่สมมุติว่าเบิดเบิดทางสิไปต่อเนาะแบบจำ
คันว่าจำแจลีดอกก็
อืม
มาลี
คือว่าหั่นแหละเนาะ
แต่ว่าจำเจลีนะบ่ให้ขายใน
บอก
สองหมื่น เพิ่นว่านั่นให้ขายในสี่หมื่น
เพราะว่าดินซุมื้อนี้แฮ่งนับมื้อนับขึ้นเนาะ
แม่น
ดินนะมือนับ
แม่นแม่น
ซื้อสี่ไปสิขายสอง
เป็นครึ่ง
ธรรมดาหมู่สิได้กำไรเพิ่นได้ลุบเนาะ
เออ
อ่าลุบก็ลุบด้ามพันก็บ่ว่าดอก
อืม
ลุบ สองหมื่น ว่าซั่น
สองหมื่นบาทเนาะๆเลย
ครึ่งต่อครึ่งติ
นี่แล้ว เอฟ ซี เพิ่นจังว่าอย่าสู่ไปขายเด็ดขาดนะ
เออบอกเพิ่นบัดนี้ก็คือสิบ่เดือดร้อนแล้วบัดนี้เฮาวิทย์เฮาว่าง
ป้าก็มีแต่ไปเฮ็ดหัวเฮ็ดห้าวหั่นแหละเมีย
อื
แล้วบัดนี้
น บางเทื่อบุบางเทื่อเขามาซื้อบางทีเขาระเบิดทีนเขาได้กำไรก็มี
ม อืม
โดย
เนาะต่อหน้าไปเราบ่ได้ต้องเข้าโครงการเข้ามา
นั่นนั่นแหละ
เอาเอาลักไว้พังไว้เนาะท่ะ
เบิ่งได้
แต่ว่าขายได้กำลุงกำไร เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ว่าเพิ่นก็บ่บ่บ่ได้ซีเรียสดอก
ขายก็บ่ได้ว่าสิเอาไปลิ้นไปกินดอกขายตอนใดคือกันเพราะก็สิอยากเอามาซื้อในบ่อนพวกนี่แหละ
อื ม มาชื่อบอลมันมันเพียงบอลมันเหมาะสม
มาซื้อบ่อนมันเหมาะ
อื
บ้านนี้เลยเพิ่นมาเอาเลยค่ะขายซะไปยังสู่ดินสู่น่ะ
ม เอา
ถ้าว่าแทกให้บ่ได้สองหมื่นนี่หมื่นปลายก็เอาบ่บ่ต้า
เขามาซื้อให้อยู่พี่นะ
โยเนาะในนั้นก็ได้แต่ว่าอยากฮู้แบบว่าเออจำนวนมันกว้างมันหอมซำใดสินะ
เออกระแทกอันนั้นแหละสิสิสิถามเบิ่งว่าพอมันเศษในโตของเฮานี่ซื้อเจ้าก็อันนั้นแล้วแหละ
เพราะว่าก่อนสิถูกเลขนี่มันต้องฮู้รายละเอียดก่อนใด
เออบ่ยากดอกบ่ทันได้ขายง่ายดอกนี่โตของเฮาพอดีเลยนี่
อ่าก่อนสิถูกเลขนะ อ่ามันต้องฮู้ว่าเออดิน อ่าจักเม็ดคูณจักเม็ดกว้างเท่าใดได้เพิ่นจังดลบันดาลให้
พอมันได้เฒ่าเด้ ในตุ้มกระแจเฮานี่ในมือกับไปใส่กกไม้ใหญ่มันมันมันพอดีเลยสรุปนี่ดิท่านดิ
อื
เออ
เด้ในตุ้มกัน
ม
มันบริยาของมันก็เว้าของพวกซื้อต่อไปเขาว่าบ่เป็นหยังเขาว่าคันยับต่อไป
นี่ อันนี้ก็ไปนี่วันนี้มันทางกลางพอดีเลยเห็นบ่
อืม
อีกก็ได้บ่เป็นหยัง
เด้
โดย
เขาก็ให้ยับคือกันน่ะ
อืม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 
กลางพอดีเลยเต่าเฮาพอดีเลย
อืมเนาะจังซั่นแหละมีแต่ว่าบัดนี้ก็
บ่มันขอน
สู้ๆหั้นแหละบัดนี้เพราะเรื่อง
เด้อ
สู้มีแต่เก็บเงิน
นี้นี่ถือว่าจบแล้วบัดนี้จนได้
จบเบ็ดเสร็จบัดนี้
อย่างเดียวบัดนี้เนาะ
ได้จ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเรื่องดึงเรื่องดินก็บ่ได้คิดหนักแล้ว
มีแต่ว่าตั้งใจช่วยกันเฮ็ดกันหาบัดนี้
เด้อ
ตั้งใจช่วยกันสร้างกันหาบัดนี้เนาะกันเก็บ
เด้อ
ปัญหานั่นแล้ว
เบิ่งมัน
ปุ่นสู่หามักสิได้
แม่น
เออ
ยามปลูกหมกโมหมักแตงแล้ว
แต่ก่อนผัดยังว่าเก็บเงินไว้อ่าใช้ที่ดินเพิ่นเออ
ผ่อนดินนี่แหละ
อืม
ก็บ่ค่อยฮู้บ่ได้แล้วว่าเพิ่น
พอดินนั่นแหละได้เท่าไรละก็ให้ปะน้ำ
คันมัน
อืม
นะ
น้องนุ่งเขาเขาเจ้าก็บ่ได้เคยบอกเขาเจ้าเสียดอก
บัดนี้ก็วิดวางแล้ว
ได้พันหนึ่งให้
มามีแต่ว่าถามเอาถามเอาเฮาก็บ่ค่อยมีเนาะบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเสียดอก
อ
ก็
ื
ก็
ม
เสียมาตั้งแต่หึงพุ่นแล้วเนาะเฒ่า
อืมอืมอืม
ดอกเขาเจ้าก็ได้ เฮาก็บ่ได้คิดว่าเขาเจ้าสิให้ดอก
เพิ่นเพิ่นก็เป็นดินซื้อคือกันเนาะซื้อแล้วก็
ซื้ออันนี้
บ่ได้แม่นว่าดินอันนั้นเอง
เพิ่นก็พรเขาอีกซ้ำมาจักบ่
เอาเงินธนาคารมา
อืม
เอาเงินธนาคาร
ซื้อแล้วว่าเท่า
เว้าง่ายๆคือซื้อดินมาขายเอากำไรนะอ่
ถอนธนาคารออกซื้อ
เออขายเป็นหลกเป็นหลกตั้งแต่
าเอากำไร แต่บัดนี้ <laughs> บัดดิน
ผู้อื่นผัดจ่ายเบิดแล้ว
เงินบัดยังจ่ายบ่เบิดบัดนี้นะ ก็เลยอ่าทวงๆเบิ่งก่อนว่าซั่น
เหลือเฮาอ่ะ
มาเบิ่ง นี่แล้วก่อนเฮ็ดแล้วคักละบ่โอ้ตกใจ
อื ม
เนาะพี่
ไหมนี่
แล้วแหละ
น้องเนาะคือสิว่าประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้บัดนี้เนาะ เฮ้ยคือได้ยินน้องหน้าว่าเฮ็ด
แม่น
จั่งใดก็สบายดีเด้อ
เตียงนี่น้องประวาน
เด้
เนาะ
ๆโดยโดยเอาสบายดีเด้อเอ้ยเด้อน้องแววตาเพิ่น
สบายด
สบายด
ี
ว่า
ผักขีอบมุกขอบใจคู่คู่คู่คนและสิสวยประวานจะให้
เนาะ
โดยโดยโดย
ร่ำให้รวยคู่คู่คู่คนรวมทั้งบ่าวต้าทั้งสาวแววพร้อมทั้ง
ตื่นเด้อเลข
โดยสาธุเนาะ
บ่าวเวียดนามคู่คู่คู่คนนั่นแหละ
เพิ่นยังออกไปแล้วเว้าแนวอื่นแล้ว
มื้อแลงขอให้ข้อยถูกเลขเด้อ
เด้อ
เอ้า
คู่คู่คู่คนนั่นแหละผัก
อืม
เรื่องหวยเนาะ
ถูก
ขอบมุกขอบใจ
เห็นบ่ต้าถูกข้อยก็อยากถูกคือเลาเนาะ
ผู้ใหญ่คู่คู่คู่คนเพื่อนนั่นแหละให้
โอ้ย
สาธุ
เพิ่นร่ำเพิ่นรวยคู่คู่คู่คนสาธุ
โดยโดยโดย
ดีใจแล้วสประวานวิทย์แล้วบาดนี้
ดีมุกดีใจนำหลายๆเด้
เด้
ใจนะ
อเนาะวิดวางไป
อใช่แหละ
มีแต่ว่า
แล้ว
วางไปแล้วบัดนี้
วิทย์วางแล้ว
คือดินแห่งนี้นั่น
ดีใจแล้วบ้านนี่แหละ
อ่าซาวคูณสี่สิบพี่น้องเนาะ
เป็น เป็นของแม่น้องประวานใช่
ซาวคูณสี่สิบ
มีแต่ว่าประมาณนี้แหละพี่
มีใบ
เลย
น้องเอ้ยเนาะ
ซื้อขายอย่างเรียบร้อย
เร็วก็ได้
ครบบ่ดอกบ่ยาก
แต่ว่ายังบ่มีโทรใบตาดินขอบทองอยู่ซื่อ
ขอบทองเขาสิลงมาอยู่จัง
เพราะ
ลงมา
ว่า
ว่าขอบทองนี่ทองไผกับท่านได้
ยังเข้าพอเนี่ยเล็งได้แลเฉพาะใบตาดินตอนนี้นะขอบทองเรียบเรียบ
อืม อืม
แล้วเรียบร้อยมีแต่ว่า
แต่มันทันมาแยกนั่นล่ะ
เขาลงมาแล้วให้เขา
มา
อ่า
แยก
แยก
อ่าแต่ว่ายังบ่ได้
ยังบ่ได้แยก
ตอนไปตอนมันเออยังบ่ได้
แยกว่าของไผของไผซื่อ
ได้แล้ว
แยกแต่ใบเต็มดีรวมเนี่ยมันมี
อ๋อ โดยโดย
แต่จังว่าถ้านั่นเรียกว่า
อ่า
ลงเพิ่นสิลงไปเอาลักนะมาขึ้นมา
แม่นแม่น มีแต่ว่า
ลักข่อยก็ซื้อแล้ว
ถ้า ชื่อแล้ว
ซื้อแล้ว
พังเมียน
อ๋อ
สี่ลัก
เบิดเลยเด้
อืมอืม
เด้
เอาไปพัง
อืม
ลักดินน่ะ
เพิ่นก็มาบอกซัวไปพังเด้อบักเขาลุกมามาจังสิบ่ได้เสียเงินมีแต่เขาแยกเอา
โดยโดย
มีแต่เอาลักมาพัง
โลด
อ่า
เลยว่าตาบัดนี้ดีใจแล้วบัดนี้
เอาก็บัดนี้ก็มีแต่ถามเกินๆเบิ่งนั่นแหละเรื่องที่ดินที่ดอนบางที่
ฮอด ถ้าหมื่นไปก็เอาเนาะ
อ่าโชคดีก็มีเนาะอ่า
เพราะ โดย ซื้อซาวสิได้เบิ่งหาสิปลูกมันปลูกแตงให้
อืม หมื่นสองหมื่นก็ว่ากันไปก็แนมขอเพียงแต่ว่าอย่าคู่ว่ามันกว้างจักแมตรยาวจักแมตรสินะ
เออก็สิไปตามแมทนั่นแหละ
อ่าพอซื้อแล้วก็ซื้อพอขายแล้วก็ขายพี่น้องเอ้ยของค้าของขายกับบุติบ่ว่ากัน
เอออันนี้ก็เฮ็ดได้ได้
อ่า แม่นแม่นถามไทยเบิ่งมีแต่ว่าจังใดก็มีคอยหักให้แพงกันแบบนี้ตลอดไปนั่นแหละ
โดย โดยจ้ะ
มีอหยังก็ให้ปรึกษากันก่อนได้เนาะบ่ให้จวดบ่ให้เว้าแบบ
โดย โดย
เป็นแต่ตกใจอีกได้ มานั่นยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ป๊อกอีกบ่นี้ละเว้
คือสิบ่มีแนวตกใจแหละ โยคำเมื่อเช้ามาตู้ว่าบอกว่าเอ้ยเฮาสิแทกดินให้เขาเฮาจ่ายขี้ดอกบ่ไหวแล้วว่าเจ้าก็จักยามใดสิได้ให้เฮาว่าเฮาสิเอาให้เขาซะว่าธนาคารก็
ย อื ม อืม
สิฮอดมื้อจ่ายขี้ดอกอีกก็ได้เดือนนี้น่ะว่า
อืมอืมอืมเลย
อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อเฮาจ่ายดอกอีกก็ได้ว่าเอ้า
อ่าเนาะ ก็มีเนาะ
เฮาจ่ายให้เจ้าหลายเดือนแล้วได้ว่า
มี เอฟซี เพิ่นให้มาหรือว่าทางเขาพ่ออะไรเนาะเพิ่นให้มาพี่น้องเอ้ย
โดย
เอามีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิประมาณส่ำนี้แหละฉันเด้อเนาะโดยเอาสบายด
โดย สา ธุสีบายด
โดยโดยี
ประวานก็ดีใจใช่บ่
อ่า ดีใจประวานก็ได้
เบิดแล้วบัดนี้ประวานบุตรถกบุตรสาวแล้วได้ดินมาเป็นของประวานแล้ว
อ่า <laughs> เนาะเอาฉันมาบัดนี้ขอแต่ไม้แหละคืน
โดย
บ่าวต้าก็เว้ามาจนจบคลิปเนาะก็ บ่ได้กราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องครับเอ้า อ่าก็จังใดก็ท้ายคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอ้าจังใดก็ อ่าขอกราบเนาะสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนพี่น้องบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะไปคลิปนี้ทางบ่าวต้าเองก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนบัดนี้หากว่าเว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย ที่แรกก็ว่าสิดึงแมทดึงหยังแทกให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่แต่ว่า ถามทางแม่น้องประวานเพิ่นบัดว่าใบซื้อคุ้มซื้อขายช่างก็มีเรียบร้อยแล้วเนาะก็มันก็อยู่นำใบซื้อขายอันนั้นว่าบ่แทกก็ยาชุมเจ้าว่าซำนี้ก็ซำนี้ว่าเพราะว่า เรื่องนี้เรื่องสินก็ใช้ให้เบิดแล้วก็สิบ่มีปัญหาหยังแล้วบาดนี้ มีแต่ว่าให้ตั้งใจ หาสู่ซนหาอยู่หาอยู่หากินช่วยกันบาดนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ บ่ต้าก็ให้เพิ่นถามเพิ่นเกินเบิ่งดินต่อไปแหละเนาะอ่าบางที่โชคดีก็อาจจะได้ซื้อ อ่าบ่โชคดีก็ถามเบิ่งก็บ่เสียหายหยังพี่น้องเอ้ยเอาถ้าคลิปนี้ก็คือสิได้จบคลิปเด้อบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย